ราคาไปเลยค่ะ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ต้องบอกว่าผ่อนนะคะคันนี้นะเริ่มต้นเลยนะคะผ่อนอยู่แค่ประมาณ สามพัน ลูกค้าขาประมาณ สามพัน บาทเท่านั้น สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะสำหรับวันนี้ลูกค้าขาใครที่กำลังมองหารถในราคาไม่แพงเป็นรถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันนะคะต้องเน้นเลยสำหรับ Nissan March คันนี้เลยค่ะลูกค้าเครื่อง หนึ่งจุดสอง ปี สองพันสิบสอง ตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดสอง อี นะคะลูกค้าเป็นแฮชแบ็กนะ ห้า ประตูนะคะใครไม่ต้องการรถทรงเก๋ง แต่ว่าต้องการเป็นทรง ห้า ประตูแฮชแบ็กนะคันนี้แนะนำนะคะในราคาไปเลยค่ะ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ต้องบอกว่าผ่อนนะคะคันนี้นะเริ่มต้นเลยนะคะผ่อนอยู่แค่ประมาณ สามพัน ลูกค้าขาประมาณ สามพัน บาทเท่านั้นคันนี้นะคือเขาได้ความปีเขาได้เลขไมล์ด้วยนะเลขไมล์จะอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่น โลนะคะคันนี้นะและเป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง ต้องบอกว่าเป็นเครื่องที่ประหยัดน้ำมันมากๆตัวนี้นะคะลูกค้าจะบอกว่าเป็นสีขาวมุกนะเป็นสีขาวมุกไม่ใช่ขาวโอโม่นะจ๊ะไฟของเขา Nissan March ไฟเขาจะดวงใหญ่มากสำหรับแม็กคันนี้นะคะอันนี้ลูกค้าใส่มาให้เรียบร้อยเป็นแม็กขอบสิบห้าลูกค้าจ๋า present เรื่องยางนิดนึงค่ะยางลูกค้าคันนี้นะยังไม่ต้องไปซื้อยางใหม่นะจ๊ะคันนี้ยางปี สองพันยี่สิบ ค่ะสำหรับมือจับตัวนี้นะคะ มือจับตัวนี้นะอันนี้ลูกค้าเห็นมันเป็นลายๆอย่างเงี้ยจริงๆอ่ะมันถอดได้นะเพราะจริงๆมันไม่มีนะมันเป็นสีเดียวกับตัวรถ อันนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะแต่ว่าพวกมือจับโครเมียมพวกนี้เราสามารถแต่งหรือว่าปรับเปลี่ยนได้เนาะถ้ามันมีรอยแล้วหรือว่าอะไรแล้วอันนี้มันสามารถเปลี่ยนได้ตลอดเลยเนาะมาพร้อมกับกันสาดเรียบร้อยแล้วค่ะลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ Nissan March เป็นทรงห้าประตูหรือเขาเรียกว่าทรงแฮชแบ็กเนาะก็จะมีในส่วนของตัวสปอยเลอร์ ตัวนี้นะคะติดตั้งมาให้แล้วเนาะไฟเบรกดวงที่สามเรียบร้อยแล้วแล้วก็เซ็นเซอร์ถอยเรียบร้อยหมดแล้วลูกค้าจ๋าคันนี้ตอบโจทย์ลูกค้ามากเลยนะไฟของเขาลูกค้าจ๋าดูไฟเบรกนี่ลูกค้าขา ดูไฟไฟเบรกของเขานะโฉมนี้ตัวนี้ไฟจะนูนออกมาเหมือนแบบสามมิติอ่ะเดี๋ยวนุ้ยขออนุญาตเปิด ห้องเก็บสัมภาระ ด้านหลังให้ดูก่อนละกันนี่ ไม่ได้เล็กหรือว่าคือก็ทรงสไตล์แฮชแบ็กเขาเนี่ยแหละลูกค้าจะบอกว่าเฮ้ยมันเล็กไปไหมอะไรเงี้ยไม่นะเพราะว่าเบาะหลังสามารถพับได้นะคะเนาะเบาะหลังสามารถพับได้นะจ๊ะ อ่ะ โลโก้ทุกอย่างยังอยู่ครบโลโก้ทุกอย่างยังอยู่ทุกทุกตัวนะคะเดี๋ยวขออนุญาตพาไปดูด้านในดีกว่าเนาะว่าข้างในเนี่ยเอ้ยเห็นเขาดูป้อมๆอย่างนี้ข้างในเล็กหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันค่ะนะอ่ะให้ดูก่อนเลยสำหรับคอนโซลของเขาละกันด้านหน้าของเขานะคะ ใหม่เงา สีดำด้านแบบว่าเรียบกริบมาดูด้านแอร์กันก่อนเลยแอร์วิทยุจ้ะนี่ค่ะ วิทยุเดิมโรงงานไม่ได้มีเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้น ซี ดี ใช้ได้อ่ะระบบปุ่มแอร์นะคะเห็นไหม ไม่มีรอยถลอกเลยนะลูกค้า โอ้โหและดูนะช่องเก็บของของเขานะคะ สะอาดเห็นไหมมาดูเบาะอ่ะขออนุญาตนะเบาะตัวนี้จะเป็นเบาะผ้านะคะลูกค้าแต่ว่าคันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันยังไม่ได้คลีนนะเนี่ยคือเอามาให้ดูแบบว่ารถเข้ามาแบบเดิมๆเลยอะเอาเข้ามาแบบเดิมๆเลยยังไม่ได้คลีนยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรเลยนะแต่ดูว่าเขาใช้ดีขนาดไหนดูนะพรม พรมยังใส่แบบพรมที่เป็นแบบลายกระดุมนะคะลูกค้ากระดุมเม็ดเล็กนะเดี๋ยวนุ้ยขออนุญาตพาไปดูด้านหลังเนาะว่านั่งสบายไหมนี่นั่งสบายค่ะแล้วดูเบาะนะเบาะเขาแข็งมากลูกค้าแผงประตูเห็นไหมสะอาดเรียบร้อยข้างหลังอะไรทุกอย่างเห็นไหมไม่มีรอยขาดรอยแตกอะไรเลยนะคะพรมพรมเข้าชุดนี่ค่ะเห็นไหมตรงนี้นะส่วนมากจะไม่ค่อยซื้อติดกันนะแต่คันนี้เป็นพรมครบชุดด้วยสำหรับวันนี้นะคะขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านเลยที่ติดตามมานะคะแล้วก็ขอบพระคุณลูกค้าที่กดไลค์กดแชร์กดเพจให้เราเนาะยังไงเดี๋ยวนุ้ยขอตัวลาไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ